สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับผมเต็มไปด้วยวัฒนธรรมและความบันเทิงครับเอกาทศวรรษปีที่ 11
ครับผมเรื่องราวของวัฒนธรรมความบันเทิงก็มีอยู่ในรายการนี้นะฮะทุกเช้าวันอาทิตย์ทางช่อง1 Workpoint นะฮะในเมื่อสิ้นปีนี้เราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนครับวันนี้เราจะพูดถึงเพราะว่าอย่างประเทศไทยเรามีนิทานใช่ไหม
ครับ
ประเทศในอาเซียนเราล่ะเขามีนิทานไหม
มี คนและคนตัดฟืนทำขวานร่วงเหมือนบ้านเราเปล่า
หรือที่อื่นอาจจะเป็นมีด
เทวดาให้ไปงมอย่างนี้มีไหม
อะไรหรือเปล่ามีไหมอ้าววันนี้
มาคุยกับผู้รู้
คุณพระเชี่ยวท่านนี้ครับเป็นนักวิชาการจิตอาสาสถาบันอาสมศิลป์ครับดร.เภสัชกรหญิงพัชราภรณ์ปัญญาวุฒิไกร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญครับ
ค่ะ
ต่างบ้านต่างเมืองเราครับใน10ประเทศอาเซียนเนี่ยเขามีวัฒนธรรมการเล่านิทานเหมือนบ้านเราไหมครับ
คิดว่ามีทั่วโลกค่ะทานอาเซียนของเราก็แต่ละประเทศก็จะมีเรื่องเล่าของเขาแตกต่างกันไปและมีเหมือนกันด้วยเรื่องที่น่าสนใจเนี่ย
แตกต่างกันไป ครับ
เรื่องเกี่ยวกับที่ได้ทำงานวิจัยอะค่ะพบว่า
ครับ
เรื่องของความกตัญญูจะเป็นเรื่องซึ่งทั้ง10ประเทศมีเหมือนกัน
ในอาเซียนเราเนี่ยนะ
ใน
อ๋อ
ครับ
อาเซียนเรา
นิทานเรื่องอะไรครับ
เคยได้ยินเรื่องปลาบู่ทองไหมคะที่เป็นเรื่องของเศรษฐีธารกะ
ครับ
ที่บอกมีภรรยาคณิษฐาคณิตถี
ครับ
ครับ
มีปลาบู่ทอง
ครับ
ทุกประเทศเลยค่ะ
เหรอ
แล้วผมแล้วปลาเหมือนกันไหมฮะเป็นปลาบู่เหมือนกันไหม
เนื้อเรื่อง
สปป.ลาวเนี่ยเขาจะเป็นเรื่องว่าเต่าคำ
เต่าคำ
ของเราเป็นปลาบู่
ปลาบู่อ๋อ
แม่ของเอื้อย
กับ
ที่เสียไป
อ๋อ
ของลาวกลายเป็นเต่า
เป็นเต่าคำอ๋อแต่ดำเนินเรื่องเหมือนกันเลย
ค่ะ เหมือนกันเลยเต่า
มีคนตัดฟืนไหมขวานลงน้ำไปอันนี้ บอกถึงว่าความโลภนะ มีไหม
โหคุณเท่งถามดีมาก
ฮะ ครับ
ของเราเป็นรุกขเทวดากับ
ครับ
ฮะ
คนตัดฟืน
งมขวาน
ครับ
ของสปป.ลาวเขาเป็น
ครับ
ชาวนากับก้อนหินก็มีชาวนาคนหนึ่งนะคะเขาก็ออกไปทำนาตามปกติทีนี้ว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่แบบฝนแล้งเขาก็เศร้ามากเลยแต่ชาวนาเนี่ยเป็นคนที่มีความขยัน
ครับ ครับ
อืม
อดทนมีความซื่อสัตย์และที่สำคัญก็คือเขาดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านก็ปรากฏว่าเขาก็ไปพบก้อนหินสีขาวก้อนหนึ่ง
โห ครับ
ครับ
เขาก็แบกก้อนหินอะไรไม่ทราบดลบันดาลใจให้เขาปรากฏเขาก็แบกก้อนหินก้อนนี้ประกลับไปที่กระท่อมแล้วความที่เขาเหนื่อย
อืม
หานู่นหานี่มาทั้งวันเขาก็หลับไป
ทำงานทั้งวัน หลับไป
ตื่นเช้ามา
อืม
ก้อนหินนั้นกลายเป็นดอกไม้สีทอง
อืม
ชาวนาก็เลยดีใจไปถามใครก็ไม่มีใครทราบว่าดอกไม้นี่มาจากไหนไปหาเจ้าของก็ไม่มีแล้วมันวางอยู่ตรงตำแหน่งที่เป็นก้อนหินสีขาวของเขา
อืม ครับผม
ก็เลยจุดธูป
อืม
ขอว่าถ้าเป็นของเขาก็ขอให้ยังคงเป็นดอกไม้นี้อยู่
อืม
แล้วก็ปรากฏมันก็ยังคงอยู่เขาก็เลยนำมันไปขายก็เลยมีปัจจัยในการที่จะมาซื้ออาหารเลี้ยงดูครอบครัวค่ะ
อืมครับ
ทีนี้เพื่อนชาวนาที่ได้ข่าวก็ไปมั่งถามว่าไปทางไหน
ที่ตำแหน่งที่ไปเจอก้อนหิน
เล่า สั้นๆคร่าวๆนะคะตำแหน่งที่ก้อนหินตามทางไปหาก้อนหินสีขาวแล้วก็ก่อนที่จะไปตรงนั้นเขาก็ทุบหม้อข้าวไม่ให้พ่อแม่กินข้าวให้อดอยากเพราะว่าจะได้
อยากจะไปหาก้อนหินสีขาวอีก อ๋อ อืม
เหมือนกับเพื่อนเขา
อินกับบทบาทเหมือนกับเพื่อนว่าตัวเองเนี่ย
เออ
ทำเหมือนคนจนน่ะ
ก็ลำบากเหมือน
เออ
เหมือนไม่มีอะไรแล้ว
ก็คงจะจนเหมือนกันแต่ว่าสร้างเรื่องขึ้นมาด้วยนะคะแล้วก็พอไปถึงณจุดนั้นก็มีก้อนหินสีขาวแล้วเขาก็
เหมือนไม่มีอะไรแล้ว
เออ
ทราบเรื่องว่าจากก้อนหินสีขาวนี้ก็จะมีเป็นดอก้ไม้ดอกหนึ่งเขาก็แบกก้อนหินสีขาวกลับบ้านแล้วเนื่องจากว่าเขาอยากให้มีดอกไม้มากขึ้นเขาเลยทุบให้มันเป็นสิ่งเสี่ยงเพื่อหวังว่าจะมีดอกไม้เยอะขึ้น
จะเป็นดอกไม เออ โอ้ ครับ
เช้าตื่นมาเขาก็อยากเห็น
ดอกไม้
คิดว่าจากก้อนหินที่หลายๆเสียงก็น่าจะมีหลายดอก
เออ หลายดอก
มันก็กลายเป็นก้อนหินเสี่ยงๆเหมือนเดิม
โอ้แล้ว
อ๋อ
เรื่องนี้จะ
ทุบหม้อข้าวหม้อแกงไปแล้ว
ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็ความที่ไม่ซื่อสัตย์ถึงแม้จะไม่มีใครเห็นไม่มีใครทราบ
ไม่ซื่อสัตย์ ตัวเรา
อืม
แต่ตัวเรารู้เบื้องบนรู้แล้วก็
รู้ รู้
อืม
เลยทำให้แทนที่ว่าตัวเองจะพอมีได้เราเลยสร้างทุกข์ของตัวเองเพิ่ม
ครับ หมดเลย
อืม
ขึ้น
อีกมุมหนึ่งก็ได้จากชาวนาคนแรกคือความกตัญญูรู้คุณก็ส่งผลบุญมาถึงตัวเราและครอบครัวนะฮะเป็นมุมมองความคิดที่น่าประทับใจนะฮะ
ค่ะ
ครับใช่
แม่อย่างที่ท่านอาจารย์บอกว่านิทานก็เป็นเหมือนกุญแจเล็กๆครับที่ทำให้เรารู้จักเพื่อนในประชาคมอาเซียนของเรามากขึ้นและถือเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เข้าใจ กันและกันเป็นหนึ่งเดียวกันมากยิ่งขึ้นครับผม
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านดรเภสัชกรหญิงนะครับคุณพัชราภรณ์ปัญญาวุฒิไกรขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ